ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างแต่ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจทุกอย่างคุณจะสามารถทำได้สำเร็จได้ด้วยตัวคุณเราจะมาเริ่มจากในหน้าที่การงานกันก่อนผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าคุณจะแบกรับภาระเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร สำหรับใครที่ทำงานเป็นทีมอาจจะต้องมีภาระที่จะต้องปรึกษากับเพื่อนร่วมทีมให้เป็นอย่างมากงานเก่าๆที่ค้างค้างอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นภาวะพะวงหรือมีปัญหาอุปสรรคทำให้คุณนั้นก้าวผ่านได้ลำบากแต่ถ้าหากคุณมีความเชื่อมั่นพยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่หรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีความรู้ทักษะความสามารถในแขนงนั้นๆก็จะสามารถที่จะทำให้คุณนั้นฝ่าฟันอุปสรรคหรือแก้ไขปัญหาได้ไปอย่างไม่ยากเย็น แต่ถ้าหากคุณยังจมหรือวนอยู่กับปัญหาโดยที่ไม่หาทางออกหรือไม่ขอคำปรึกษาจากใครก็จะเป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะหาทางออกได้โดยง่าย ดังนั้นในช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะมีเหตุผลแม้ว่าคุณจะมีทักษะและความสามารถด้วยตัวคุณเองอยู่แล้วแต่คุณก็ควรจะเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อที่จะทำงานหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานให้ผ่านพ้นราบรื่นไปได้ดียิ่งขึ้นเพราะบางทีความคิดเห็นของคนอื่นอาจจะช่วยเสริมสร้างหรืออุดช่องโหว่เกี่ยวกับการงานของคุณนั้นให้ได้ผลสำเร็จยิ่งขึ้นก็จะทำงานของคุณนั้นได้สำเร็จมากยิ่งขึ้น ก็ลองขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นลองเปิดใจที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงหรือแก้ไขปัญหาต่างๆที่คุณนั้นรับมืออยู่แม้จะหนักหน่วงก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถพังบ้านเสียหายหรือเกิดอุบัติเหตุแม้กระทั่งการเจ็บป่วย กับตัวคุณเองหรือคนรอบข้างซึ่งคุณควรจะวางแผนการเงินให้ดีในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปกับรถกับลาหรือยานพาหนะใหม่ๆซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากคุณเสียเงินไปกับการได้ยานพาหนะใหม่ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดที่ดีกว่าคุณจะเสียเงินไปกับสิ่งอื่นในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักแรกนี้สำหรับคนโสดนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แต่คนที่เข้ามานั้นอาจจะเข้ามาอย่างไม่ค่อยจริงจังมากนักก็ขอให้คุณใช้พินิจพิจารณาใช้ความคิดมีสติให้รอบคอบอย่าใช้แต่อารมณ์กับในเรื่องของความรักเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอความรักแบบฉาบฉวยสำหรับคนที่มีคู่คนที่มีคู่ในช่วงนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้หากคุณไม่เป็นคนที่หวาดระแวงหรือคุณไม่เป็นคนที่คอยจับผิดคู่ครองของคุณมากไป คุณก็จะอยู่กับคู่ครองนั้นอย่างมีความสุขทำให้คุณนั้นมีแต่ความลื่นลมแต่ถ้าหากคุณมีความหวาดระแวงหรือไม่ไว้ใจก็อาจจะทำให้คุณทุกข์ได้เช่นเดียวกันดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจหรือคุณควรจะเปิดเผยพูดคุยกับคู่ครองของคุณให้ชัดเจนไม่ฉะนั้นแล้วการที่คุณคิดไปเองหรือคิดมากอาจจะเป็นเรื่องบั่นทอนความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ดังนั้นโดยการสรุปแล้วของชาวลัคนาราศีกันในปักแรกนี้อยากจะบอกว่าในช่วงนี้อะไรหลายๆอย่างของชาวลัคนาราศีกันอาจจะยังเกิดความไม่นิ่งอยู่บ้างหรืออาจจะเกิดความไม่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานและการเงินแต่ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจมีความเชื่อมั่นเชื่อได้ว่าตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะทำได้ประสบความสำเร็จหรือแก้ไขปัญหาไปได้อย่างแน่นอน คำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน